19,812 กิโลเมตร รถคันนี้
โหพี่ไปไหนมาเนี่ยใส่สูทเลยเหรอ
เอาเลย ใส่สูทเพราะว่า ให้เกียรติรถคันนี้ครับ เพราะเป็นรถหรู รถ Luxury Car 2.5 SC Package รถปี 2019 นะครับ ชุดแต่ง Modelista นะครับ นี่นะฮะ นี่คือหน้า facelift แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น 40 นะครับ ตัวนี้ Alphard 30 2.5 SC Package วันนี้ใส่สูทนะครับ ถามว่าทำไมต้องใส่สูทคือให้เกียรติรถคันนี้นะครับ เขาเป็นรถหรู แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับ เจ้าของเดิมนะครับ ซื้อมาไม่ได้ขับครับ ซื้อมาไม่ได้ขับ แล้วก็ขาดทุนไปเป็นล้านนะครับ ขาดทุนไปเป็นล้านบาทนะครับ ผมบอกพูดได้เลยว่าขาดทุนไปเป็นหลักล้าน ซื้อมาไม่ได้ขับ ไม่ได้อะไรนะครับ เขามีรถประมาณ 7 คันนะฮะ แล้วก็หมุนเวียนรถใช้ แล้วก็คันนี้ไม่ตอบโจทย์ ก็เลยขาย ให้ผมมาขอแสดงความยินดี กับเจ้าของใหม่นะครับ ที่จะได้รถคันนี้ไป ของดีของถูกจอดอยู่ที่นี่แล้วครับโชว์รูมไมล์รถบ้านนะครับ สภาพเขา แทบจะไม่เหมือน รถมือสองครับ นี่เปิดมานี่กลิ่นหอมฟุ้งตีใส่หน้าผมมาเลยนะครับ รถมันยังใหม่มากด้วยไม่ถึง 20,000ฮะเกือบ 20,000 กริปทุกอนูทุกรูขุมขนนะฮะกริปไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ ทุกอย่างรายละเอียดนะครับ ไม่รู้จะติยังไงนะครับ ไม่มีข้อติใด ๆ นะครับ ไปได้ไปนะผมบอกเลย แล้วนี่เพิ่งติดฟิล์มมานะครับ รถไม่ได้ใช้ก็ไปติดฟิล์มอีกนะครับ คันนี้เข้าศูนย์โตต้า ทุกระยะนะครับ นี่ล่าสุดก็เพิ่งไปเปลี่ยนถ่าย maintenance เปลี่ยนถ่ายของเหลวมา ถุงพลาสติกนะฮะยังหุ้มอยู่เลยฮะ นี่นะฮะพวงมาลัย โอ้โห ได้ขับได้ใช้หรือเปล่า นี่นะฮะ เพิ่งไปเข้าศูนย์มานะครับ ระยะต่อไปที่ 28,000 เช็คประวัติได้นะครับ เพราะว่า บ้านลูกค้าอยู่ตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ Memory Seat 3ตำแหน่งนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปรับ เบาะอุ่นร้อนเย็นได้นะฮะคู่หน้าประตูนี่ยังมีสติ๊กเกอร์ที่แบบห้ามเอากระจกลงนะครับ เพราะเพิ่งติดไปติดฟิล์มมานะครับ นี่ครับ นี่คือ detail รายละเอียดรถคันนี้ FC ให้ลูกค้าเราเห็นนะนี่คือรถ เกรดแบบ A บวก A บวกซึ่งผมบอกเลยนะ ก่อนหน้านี้ผมได้มา 38,000 ว่าน้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ 19,812 กิโลเมตรนะครับ ผมบอกเลยนะไม่มีที่ติใดๆนะครับ แล้วสวยแบบกริบๆนะครับ ใช้คำว่าสวยแบบกริบๆไฟ LED นะครับ นี่ด้านท้ายนะครับ เปิดขึ้นอย่างนี้ ดูด้านหลังนะฮะ แพนมาดูนี่นะไม่เคยยกของไม่เคยทุกของหนักใดๆนะครับไม่มีรอยแม้แต่ขนแมวนะครับกริปทุกอย่างนะครับ กริปทุกอย่างทุกอนูนะครับไฟหน้านะครับแพนมาใกล้ๆเลยนะแฟน ผมอยากให้ดูไฟหน้านี่ไฟ daytime นะฮะยังขาววิ้งอยู่เลยนะครับกันชนหน้านะครับไม่มีสะเก็ดหินใดๆนะครับ ทุกอย่าง แทบจะเหมือนรถป้ายแดงทุกประการนะครับดูแพนมาดูด้านหน้านะครับปกติรถเนี่ยถ้าวิ่งทางไกลนะจะมีรอยสะเก็ดหินรอยถลอกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่คันนี้นะผมบอกเลยว่ากริป กริปนี่นะ กระจังหน้าแบบแวววับ ไม่รู้จะติยังไงหาข้อติไม่ได้เลย everything perfect perfect จริงๆนะครับรถคันนี้ใครได้ไปนะผมไม่ได้อวยรถผมเองนะคือคันนี้สวยจริงๆแล้วเป็นรถหรูนะครับ รถ Luxury Car 7 ที่นั่งนะครับ เพียง 2,580,000 บาทนะครับ หายไป1 ล้านบาท ไปที่ตามหารถหรู7ที่นั่งนะครับที่สภาพใหม่กริบๆ โทรหาผมนะครับ 0906956969 นะครับลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับเจ้าหน้าที่ ไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่ทำงานหรือถึงบ้านนะครับและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามีบริการรถสไลด์ส่งฟรีถึงบ้านนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย